สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ ในวาระดิถีครบรอบวันเด็กนะฮะของพวกเราน้องๆหนูๆทุกคนนะครับซึ่งปีนี้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเราก็ได้จัด กิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆทุกคนนะฮะโดยเราเปิดสวนสัตว์ให้น้องๆเนี่ยเข้าไปเที่ยวฟรีทั้ง6สวนเลยนะครับก็มีอยู่สวนเดียวคือสวนที่เขาเขียวจังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับที่ว่าเรามีปัญหาเรื่องการโควิด เรื่องของโควิด -19 แต่ว่าในสวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยพวกเราสามารถจะเข้าไปเที่ยวทางออนไลน์ได้นะครับ เข้าไปดูทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ของพวกเรานะครับแล้วเขาเข้าไปเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมีของรางวัลให้เป็นแมสสำหรับป้องกันโรคโควิดอันนี้นะฮะที่เก๋และน่ารักนะฮะให้พวกเราเข้าไป จับรางวัลหรือทายรางวัลได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ในทุกสวนเนี่ยเราสามารถที่จะเที่ยวฟรีมีรางวัลให้ทุกคนพวกเราได้ทั้งหมดนะฮะ เราจะให้พวก น้องๆหนูๆได้เที่ยวฟรีตั้งแต่เวลา 8:30 นถึงบ่าย 3:30 นของวันที่ 16 นะครับพวกเราอย่าลืมนะฮะใช้โอกาสดีๆนี้เข้าไปเรียนรู้เข้าไปสนุกสนานกับสวนสัตว์ของเรานะครับ จำคำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรีได้ไหมที่ท่านให้เกี่ยวกับเรื่องของคำขวัญวันเด็กปีนี้ท่านว่าพูดว่าอะไรนะครับ
เด็กไทยวิถีใหม่
ร่วมใจสร้างชาติ ด้วย มีคุณธรรมเฮ้เอาตบมือเลยครับโอเค แล้วอย่าลืมไปเที่ยวสวนสัตว์ให้สนุกนะครับเที่ยวตามแบบ New Normal นะครับเนื่องกันแบบวิถีใหม่ของการเที่ยวนะครับแล้วก็อย่าลืมรักษาเรื่องสุขอนามัยรักษาสุขภาพพวกเราด้วยนะครับขอให้สนุกสนานในวันเด็กนะครับในวันที่ 16 นี้นะครับขอบคุณมากครับ